สวัสดีค่ะทุกคน จริงๆวันนี้ตั้งใจว่าจะยังไม่ออกไปเที่ยวไหนเนาะเพราะว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์ กลัวเปียกแล้วก็รถเยอะนะคะ แต่ดู จากลักษณะแล้วก็ บริเวณแห่งนี้ก็เงียบเหงาเนาะตอนนี้เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะ เปลี่ยนแผนอาจจะออกไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็มา สั่งกาแฟ นะคะ บริเวณที่พักของเราเดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวไปข้างในกันค่ะ มีมุมสวนหย่อมน่ารักมากนะคะ ได้ครับ ทุกคนนะคะ สรุปว่าวันนี้เราจะ เลือกได้แล้วว่าเราจะออกไปไหนนะคะ เราจะออกไป วัดโคกงูล้างนะคะ ซึ่งวัดที่เนี่ยนะ ก็ มีตำนานนะคะ มีความเชื่อในเรื่องของสิ่งลี้ลับ แล้วก็มีตำนานที่เกี่ยวกับในอดีตนะคะ มีงูเยอะมากมายนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อวัดโคกงูนะคะ จากการที่เราได้หาข้อมูลบ้างในอินเทอร์เน็ตก็คือว่าวัดเนี้ยไม่สามารถขี่รถนะคะ ไปถึงที่วัดได้เลย จะต้องเดินเข้าไปอีกประมาณ 300-400 เมตรนะคะ ประมาณนั้น ซึ่งเดี๋ยวเราเดินทางกันแล้วไปดูว่าการเดินทางจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราก็ต้องเดินตัด คันนาเข้าไปด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะคะ ก็เลยอาจจะต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของ การเปียกน้ำนะคะ ก็จะมีอันนี้นะคะ คือเราก็จะใส่มือถือแบบเวลาเราเปิด GPS เนาะ กับ กระเป๋าใบนี้นะคะ <laughs> เอาไว้กันน้ำ เพราะเราไม่รู้ว่าจะเจอด่านตรงไหนบ้างนะคะ โอเคค่ะ ออกเดินทางกันค่ะ ทุกคน ตอนนี้นะคะเรา เดินทางมาบริเวณตามแมปมาที่วัดโคกงูนะคะ แต่ว่า วัดเนี้ยมันเป็นวัดที่รถอะมันขี่ไปถึง และเราก็ไม่รู้ว่าส่วนไหนอะ ที่มันเป็นโซนของวัดร้างที่อยู่กลางทุ่งนานะคะ แล้วนี่ก็คือ จอดไว้ตรงนี้ คือเราไม่แน่ใจว่าตรงนั้นหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังมองหา ผู้คนท้องถิ่นเนาะ เพื่อที่จะถามเพราะว่า วัดโคกงู อยู่ตรงไหนนะคะ เดินเข้าตัดทุ่งนาตรงไหน ประมาณ เราไม่แน่ใจว่าคือตรงนั้นหรือเปล่า นะคะ ไม่แน่ใจจริงๆ เดี๋ยวเรารอ เผื่อมี ชาวบ้านผ่านนะคะ เราจะได้ถามว่าถ้าคือตรงนั้นเนี่ย เราก็จะได้เดินไปนะคะโอ้แต่ไกลอยู่นะคะน่า500 เมตรได้นะคะ500 เมตรได้เลย ค่ะ ตอนนี้ก็ มองหา เผื่อมีรถมอเตอร์ไซค์สวนจะได้ถามนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปให้ได้ เพราะว่าเรามาถึงแล้วอะมันใกล้แล้วแค่อยากรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองนะคะ โอเคทุกคนนะคะ เราคิดว่านั่นแหละค่ะ คือ วัดล้างนะคะ วัดโคกงูล้าง เพราะว่า เราลองใช้แมปแบบคนเดินตัดเข้าทุ่งตรงนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ ที่เราลองวนรถมอเตอร์ไซค์อะค่ะ เผื่อเจอผู้คนนะคะ แล้วเราขี่มานะคะ เราล้มตรงนี้นะคะ ลื่นนะคะ ล้ม แล้วดูสภาพรถนะคะ <laughs> แต่คนไม่เป็นอะไรนะคะ คนโอเค รถถลอกเลยค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังละค่ะ เพราะว่าสองล้อ ความเสี่ยงเราก็สูงนะคะ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ เรามาแล้วเราต้องไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้เราตั้งใจที่จะไปวัดนี้ค่ะ ลุยค่ะ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ตั้งสติแล้วนะคะ จากที่รถล้มไปเมื่อตะกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เดินไปณด้านหน้านะคะ คือ จอดรถไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะเดินไปตามคันนา จริงๆเราก็อยากเจอคนนะคะ เราก็อยากจะถาม ผู้คนที่นี่ว่า มันถูกต้องจริงๆเนาะ โอเคนะคะ ไปกันค่ะ โอ้โหนะคะ ท้องทุ่งนา นะคะ แดดก็ร้อนค่ะ แต่ว่า เราสู้นะคะ เรามาแล้วเราต้องทำให้ได้นะคะ ตาม ความตั้งใจของเรา คันนาจริงๆทุกคน ดูค่ะ โหไกลมากเลย ถ้าไม่ใช่นี้ เหนื่อยฟรีเลยนะ เอาเลยนะคะ กระโดดแล้วนะ อึ๊บ โอเค ไกลมากเลย ใช่หรือเปล่าเนาะ โอเคค่ะ เดินตามนี้ไป ทุกคนเหนื่อยมากเลย <laughs> นะคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว เรานั่งพักอยู่นะคะ นี่ น่าจะเป็นของชาวบ้านที่เขาไว้ พักเวลาทำนานะคะ เราคิดว่าตรงนั้นแหละค่ะ ถูกแล้วค่ะ เพราะเราเห็นธงสีเหลือง ซึ่งเป็นธงสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนานะคะ ในประเทศไทย ค่ะ อีกนิดเดียวค่ะทุกคน จะต้องกระโดดอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนนะคะ ว่าจะเชื่อมทางเดินตรงไหน ไปค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคน โอ้ น่าจะเดิน600เมตรเลยล่ะค่ะ ไกลแล้วค่ะ โอเค น่าจะเชื่อมต่อตรงนู้น กระโดดได้ไหมเนาะ ถึงแล้วทุกคน เงียบสงบ สวยมากเลยนะคะ องค์พระพุทธรูปที่นี่นะคะ ที่เราได้ถามผู้ดูแลณที่สถานที่แห่งนี้ มีอายุน่าจะประมาณ 400-500 ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ ก็เป็นพระพุทธรูปที่ดูขลังมากนะคะ แล้วก็เก่าแก่มากค่ะ ซึ่งบริเวณรอบๆที่นี่นะคะก็เงียบสงบมากนะคะ ลมพัดเย็นสบาย หลังจากที่เรานะคะเดินผ่านคันนามาด้วยอากาศที่ร้อนอบอ้าวมาก แต่พอเราได้เข้ามาณสถานที่แห่งนี้ คือเป็นความรู้สึกที่ว่าเย็นสบาย เงียบสงบ แล้วก็มีพลังงานที่มีความขลังมนต์ขลังบางอย่างที่อยู่ในนี้นะคะ เรารู้สึกว่า มันคุ้มค่ามากนะคะ กับการที่เราได้มาสักการะนะคะ มากราบไหว้นะคะ ณสถานที่แห่งนี้นะคะ ซึ่ง เราชอบที่นี่มากค่ะ และถ้ามีโอกาสอีกนะคะ เราก็อยากจะกลับมาและใช้เวลาอยู่ที่นี่ให้นานสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดก็เลยไม่ได้อยู่นานสักเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะคะ เดี๋ยว เดินทางกลับพี่ๆเขาเดี๋ยวเขาจะไปส่งจอดตรงนู้นนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็เสร็จแล้วกับการเยี่ยมชม วัดนะคะ ซึ่ง เราไม่ได้มีเวลามากเนาะ เพราะว่า คนดูแลวัดอะค่ะ พี่เขาก็กำลังจะกลับบ้านพอดี เราก็เลยอาศัยติดรถเขาออกอีกเส้นทางหนึ่ง จริงๆอะมันมีอีกเส้นทางฝั่งหนึ่งนะคะ ทางทิศนู้นนะคะ มันจะเดินแค่นิดเดียวเอง ประมาณ 300 เมตรนะคะ ไม่ถึงด้วยอาจจะใกล้ๆอ่ะ แต่เราอ่ะ แมปอ่ะมันเลือกตรงนี้ มันก็ตัดไปโอ้เกิน 500 เมตรค่ะ ไกลมาก ทีนี้ ตัดสินใจว่าถ้ามีโอกาสจะกลับมาอีกนะคะ แล้วก็ใช้เวลาให้นานขึ้นกับการเที่ยวชมวัดโคกงูนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็มีประวัติ มีตำนาน มีสิ่งลี้ลับ มีอะไรมากมายนะคะ ที่เราอยากจะ นั่ง แล้วก็ใช้เวลานั่งทำสมาธินะคะ แล้วก็ รับรู้พลังงานนะคะ ต้องใช้เวลา ถ้ามีโอกาสเราก็จะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะได้ดูคลิปนี้นะคะ เป็นชาวสิงห์บุรี อยากจะแนะนำที่เที่ยวนะคะ วัดเก่าๆ โบราณสถานเก่าๆนะคะ ก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่า เราจะได้ เดินทางท่องเที่ยวต่อไปนะคะ เพราะ เรามีเวลาอยู่สิงห์บุรีไม่มากสำหรับการมาเที่ยวที่นี่นะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ